ชีวิตตกลงเป็นบุคลิกไหนดีเนี่ย
อ่า
ควรจะเป็นบุคลิกมั่นใจห้าวๆหรือว่าเจียมเจียม
ค่ะ
ก็แบบเก่าที่อาจารย์เป็นนั่นน่ะ
ตกลงค้าขายเนี่ยผมพยายามฝืนได้ไหมฮะผมพยายาม
เพราะว่าทำอะไรมาเขาก็จะเกาะเอาออกไปหมดเลย
ต้องเป็นหกห้าใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
เงียบ
เขาเรียกว่าเหมือนกับพ่อสมปองเรียกพ่อนะคะ
เลข ครับ
เพราะว่าครูบาอาจารย์ต้องขอครูบา
เงียบหูฟังเลยเห็นว่าเป็นความลับเลขอะไรครับ
ครูรู้ครูรู้ ครูรู้ข้างในด้วย แล้วก็อวยพรด้วยนะคะ พ่อนะคะ แล้วก็ครูรู้ข้างใน
ขอเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทั้งเราทั้งคู่และทุกท่านด้วยนะครับ ที่ดูอยู่นะครับ
ขอขอดังระดับโลกค่ะ
ขอให้ดังระดับโลกร่ำรวยร่ำรวยปังๆทั้งผม
เพื่อที่จะช่วยคน ค่ะ
สมปองนครไธสงทั้งครูครูเบญถอดรหัสชีวิตทุกท่านที่ฟังอยู่แต่ขอให้ชีวิตปังๆร่ำรวยร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งเรืองครับ
ค่ะ ปองนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้พ่อสมปองรวย
ครับ
ปังแน่นอน
รวยไปด้วยกันครับทุกท่าน
ค่ะ สุดยอด
ผมตกลงเลขผมที่เป็นความลับผมเงี่ยหูฟังนะเนี่ย
ค่ะ ก็รหัสเนี้ยเหมือนกับพ่อสมปองเนี่ย เป็นขุมทรัพย์ แต่ว่าไม่มีกุญแจที่จะออกไปกุญแจเนี่ยจะเป็นเบอร์สี่ตัว
เออ เมียไปว่าจะรวยยังหากุญแจไม่เจอ
ต้องพอผมต้อง
ค่ะ
เลยเนี่ย
ออกไปไหม
เนี่ยมีกุญแจไม่ค่ะ
พอผมต้องออกไปไหมต้องออกไป
เป็นพยานเลย
อ๋อ
จะรวยไม่เกินสองปี ถ้าสารรหัสเชื่อในศาสตร์รหัสพอชีวิตเพราะนี่มันเป็นพีระมิดของทองคำ
สองเดือนได้ไหมผมอยากรีบๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ใช่
อยากหมดหนี้เร็วๆร่ำรวยร่ำรวยไปด้วยกัน
ค่ะ
แบบ
เชื่อแล้วค่ะ
แบบเบิ่งนี่
แล้วก็
แล้วยังไงต่อครับครู
อะ เลขรหัสที่เป็นขุมทรัพย์ของพ่อนะคะ
ครับ
ก็คือเลขสองหกแปดสาม
สองหกแปด
สองหกแปดสามนะ
ใช่ค่ะ
จด
สองหกแปด
สองหกแปดสามจำจำจดไว้
สองหกหก
อะ
จดไว้เบอร์รหัสผม
สองหกแปดสาม
ค่ะ สอง
ท่านลองแทงดู
อาจจะออกงวดนี้
ทำไมต้องเลขนี้ครับ
เลขเนี้ยเขาเรียกว่าเบอร์ขุมทรัพย์ที่ออกมาจากดวงวันวันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิดเราไม่สามารถที่จะเราไม่สามารถที่จะว่าฉันจะกำหนดได้
อืม
เพราะฉะนั้นเลขเนี้ยมันจะเป็นขุมทรัพย์มันเป็นศาสตร์อีกโรมัน
อ๋อนี่ไงสองหกแปด
เป็นเป็นศาสตร์ของเจ้าสัว เป็นศาสตร์ของราชวงศ์ใหญ่ที่เปิดออกมา
สองหกแปดสาม
ใช่ค่ะ สองหกแปดสามนี่ต้องใช้ยังไงสองหกแปดสามอย่างเช่นว่าเรามีร้านเรามีแบรนด์คุณเอาใส่เลยค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กดึงดูด หนูพิสูจน์ตอนนี้ได้เลย รอหนูแป๊บหนึ่งว่ามันคืออะไร วันนี้โชคดีอีก หนูนำแผ่นทองมา
มัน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 
นี่ก็พูดพี่ทอมตลอด
ใช่ วันนั้นเนี่ยเห็นพี่อ้วนโพสต์แปลกๆ ผมก็อ้าวเอ้ย
อ๋อไม่ได้ทิ้งนะครับ แค่ไม่ได้ไปด้วยกันอย่างเป็นทางการ
อะนะคะโอ้พลังแรงเลยอะต้านหนูนะ ต้านหนู ต้านให้พ่อต้านเด้อ ต้านสุดกำแรง
แต่คือคือห้ามคือ
ห้าม
คือเขากดลงเราก็ดึงขึ้น
คือต้านเลยอะ อะหนึ่งสองสามนะคะ ต้านสุดแรงนะคะ อันนี้ก็ถือว่าพลังทะลุเยอะนะคะ อะทีนี้
ใส่แผ่นทอง
รหัสคุมทรัพย์เข้าไปจะเป็นยังไง
ครับ
อันนี้ก็ให้พ่อต้านเหมือนเดิม แล้วก็มีรหัสของ เกี่ยวกับวรมันนันตรายช่วยด้วยเพราะอาจารย์ไปลงของเนี่ยนะลงเลขอาคมให้
ครับ
นะคะอะทีนี้
ที่ที่แกขันอยู่ที่เขาพลมณีหรือเปล่า
ต้านหนูเต็มที่นะคะพ่อต้านเต็มที่ค่ะ
ครับ
ต้านเต็มที่เลยค่ะ
ครับ
เป็นยังไงคะชัดไหมคะ
เออ
ให้คนมาต้าน
อืม
เอาลองลองลองใหม่ถ้ามีแผ่นทองเอา
เลยค่ะ อะไม่มีแผ่นทองนะคะ
เอาต้านใหม่ต้านใหม่
พ่อต้านนะคะ
ครับเออเฮ้ย
เนี่ย
พ่อต้านหนูไหวไหม
เออ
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 เฮ้ย มันง่ายกว่ากัน อันอันนี้ทำไมมันยากอะ
แล้วพอมีแผ่นทองเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่แผ่น
อะ
พอมีแผ่นทอง
อะพ่อต้าน
เอาต้านใหม่
แค่เนี้ยแหละ
เออ
ทุกคนออกออกแรงเท่าเดิม
เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็เท่าเดิม เออ
แต่ว่า
โอ้
อยากจะได้อะไร
ไม่เพราะมันจะมาเจ็บน้อง
เจ็บ
อยากจะรวยก็ให้
แล้วมันตาม
เอามาลองลองหน่อย
อ่ะอันนี้งงนะ
มาลองมา
นี่ไม่เชียน
อ่า
ลองได้ลองเปลี่ยนคน
ลอง
เฮ้ย
ลองบ้าง
ลองลองค่ะ
วิทยาศาสตร์เลยพี่
ลองได้ไหม
ลองเลยค่ะ
เฮ้ยอันอันนี้งงนะ
อ่าลองเลย
ไม่ลองเปลี่ยนคนลองเปลี่ยนคน
อ่ะ
กันเลยพี่เออเขา
อ่ะ
อ่าได้ได้นี้
กดเขากดเราลงได้เรื่อยๆ
อ่าแต่พอมีแผ่นทองปุ๊บ
อ่ะ อ่ะ ตอนมีผ่อนทอง
เฮ้ย
ปั๊บเอาใหม่
เนี่ยต่างกันดีกว่า
ฮะ
เอาเฮ้ยไอ้แรงมันก็เท่าๆกันอันนี้ทำไมมันลงด้วย
แข็งแข็งแรงแบบว่า
อันนี้ทำไมมันไม่ลง
เอออันนี้แข็งแบบว่า
ท่อมันหนักบ่เฮ้ยแล้วทุกท่านที่ดูอยู่ด้วยนะฮะ
เป็นกำลังใจ
แต่ในจากยอดขายปังๆเนี่ยมันยังมันยังไม่ไปมันยังไม่ปังมาก
ค่ะสาธุค่ะอันนี้คือที่พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าหนึ่งคือประมาณว่า เนี่ย
มันมีเลข
เราได้พลังเข้าไปเลขตัวเนี้ยที่พ่อบอกว่า เออ
แป๊บนึงยัง
พ่ออยากมั่งคั่งอยากปลดหนี้ปลดสินอยากร่ำอยากรวย
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
อืม
นะคะ คือเลขตัวเนี้ยมันเป็นพลังอวยพรอยู่แล้ว ทีเนี้ยมันอยู่ที่พ่อละหนี้ปลดสิน
ภายในสี่หมื่นแล้วอาจารย์
ใช่ค่ะ แต่ว่า
สงสัยท่านจะโทรมาเร็วกว่าเดิม
ค่ะ คือประมาณว่า
ตามเงื่อนไขแล้ว สวัสดีครับท่านเจ้าสัว
อ่ะ
ตามเงื่อนไขนั้นเลยครับ ผม
ค่ะ
ไปเวนั้นนะฮะ แต่ธุรกิจกับเพื่อนขออนุญาตทำต่อ
เลขเนี้ย หนูขออนุญาตบอกพ่อนะ ขุมทรัพย์ของพ่อจะเปิดมันคือเลขสอง รหัสชีวิตที่จะเปิดคือคือเลขสองคุณต้องฟัง เหมือนกับว่าพ่อเนี่ยมีความรู้พ่อแน่นอยู่แล้วพ่อพ่อแน่นอยู่แล้วพูดพูดออกไป มันก็เป็นสิ่งที่เรารู้แล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราฟังคนอื่น มันเป็นสิ่งที่เรายังไม่ต้องฟัง
อืม
พลังเงินจะออกมาคุณต้องฟังแล้วก็หาผู้ร่วมมือฟังคนรอบข้างเลขหกให้การเสละ
ไปนอนต่อ
พ่อไม่ต้องให้อะไรพ่อแค่อวยพรให้กำลังใจ